นบสบายดี มื้อนี้พบกับ Suea chanal อีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เสือสิพาไปเฮ็ดบุญนำกันเด้อ สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันมื้อเข้าพรรษาเนาะ มื้อนี้เราก็สิไปเฮ็ดบุญให้ แม่ เพราะว่าแม่เสียแล้วนะ มื้อนี้เราก็สิไปเฮ็ดบุญ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเราสิไปเฮ็ดบุญอยู่ไส นี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดนะทุกคน เราได้เฮ็ดบุญไปแล้ว แต่เราถ่ายรูปบ่ได้ถ่ายวิดีโอนะทุกคน นี่เป็นวัดศรีบุญเรือง นี่เป็นบรรยากาศของวัดนะครับ นี่เดี๋ยวทุกคนบรรยากาศวัดก็สิประมาณนี้แหละ นี่ ไก่ปิ้งตับย่าง นี่เดี๋ยวบ่อนเราเฮ็ดบุญ บรรยากาศก็ ประมาณนี้เนาะ สุขกายสบายใจ งามทุกคน บรรยากาศวัด ประมาณนี้ นี่บ่อนติดทองเนาะ ติดทองหลังพระว่าซั่นติดใส่แต่ข้างหน้า <laughs> เว้าให้มันตลกเด้อทุกคน งามงาม นี่ก็บ่อนหล่อเทียนนะทุกคน อืม บรรยากาศ อ้าวทุกคนก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะคลิปไม่เฮ็ดบุญเฮา เดี๋ยวสิไปเฮ็ดภารกิจต่อไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใจเด้อ